สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเทคนิคการลบเลขเร็วนะครับ ในกรณีตัวลบเป็นเลขสองหลักนะครับ ให้เรานำจำนวนมาบวกกับตัวลบให้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ในกรณีนี้มาดูโจทย์นะครับ ในกรณีโจทย์ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ลบกับ เก้าสิบสาม อันนี้ผมก็เลยนำจำนวนมาบวกเข้าไปได้ หนึ่งร้อย ก็คือนำเจ็ดมาบวกเข้าไปนะครับ ได้ หนึ่งร้อย และผมก็นำเจ็ดเนี่ยมาบวกเข้าไปในตัวตั้งนะครับนำไปบวกในตัวตั้ง และให้เรานำลบหนึ่งเนี่ยมาลบในหลักร้อยเสมออ่าทีนี้เราก็นำเลยครับ ศูนย์บวกกับเจ็ดนะครับ ก็จะได้เจ็ดในผลลัพธ์ของหลักหน่วยนะครับ แปดไม่ได้กระทำอะไร แปดก็เหมือนเดิมนะครับของหลักสิบอ่าส่วนหลักร้อย สี่ลบกับหนึ่ง สี่ลบหนึ่งได้สามนะครับ ส่วนหลักพันเป็นหนึ่งยังคงเดิมนะครับคำตอบข้อนี้ตอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเรามาดูจำนวนถัดไปนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม ลบ เก้าสิบแปด อ่า เก้าสิบแปด ก็จำนวนสองหลักเหมือนเดิมนะครับ ให้เราบวกเพิ่มเข้าไปให้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ก็คือบวกสอง ผมก็นำสองมาบวกในตัวตั้ง บวกเข้าไปในตัวตั้งนะครับ และเราก็อย่าลืมนำลบหนึ่งมาลบในหลักร้อยเสมอนะครับอ่าทีนี้เราก็มาบวกเข้าได้เลยนะครับ หลักหน่วยก็คือสามบวกสองได้ห้าผลลัพธ์ของหลักหน่วยนะครับ หลักสิบยังคงเดิมนะครับ คือห้าส่วนหลักร้อยแปดลบหนึ่งได้เจ็ดนะครับ ส่วนหลักพันคงเดิมนะครับคำตอบข้อนี้ตอบ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ มาดูจำนวนถัดไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลบ แปดสิบเจ็ด อ่าจำตัวลบเป็นสองหลักเหมือนเดิมนะครับ ให้เรานำจำนวนมาบวกเพิ่มให้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ในกรณีนี้ผมเลยนำ สิบสาม มาบวกเข้าไปนะครับ อ่า สิบสาม บวกเข้าไปจะได้ หนึ่งร้อย เราก็นำ สิบสาม เนี่ยบวกเข้าไปในตัวตั้งด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนำลบหนึ่งมาลบในหลักร้อยเสมออ่าทีนี้เราก็หาคำตอบได้เลยครับ เจ็ดบวกสาม เราได้สิบนะเราไม่ต้องไปทดนะครับ เราตั้งศูนย์ห้อยหนึ่งไว้นะครับ ต่อไปหลักสิบ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับอ่า ต่อไป หลักร้อยห้า ลบหนึ่ง ได้สี่นะครับ หลักหมื่นกับหลักพันนะครับ ยังคงเดิมมาใส่ไว้ด้านหน้านะครับ อ่าทีนี้เนื่องจากข้อนี้ให้เราเขียนเท่ากับต่อนะครับบรรทัดต่อไป เนื่องจากมีตัวเลขห้อยอยู่ ให้เรานำตัวเลขที่ห้อยเนี่ยไปบวกกับ จำนวนในหลักถัดไปนะครับ ก็คือให้เอามาบวกกัน จากเจ็ดแล้วก็หนึ่งบวกกันได้แปดนะครับ ข้อนี้เลยตอบเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับ อ่านี่นะครับ ต่อไปเรามาดูจำนวน ต่อไปนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหก ลบหกสิบห้า จำนวนตัวลบเป็นจำนวนสองหลักเหมือนเดิมนะครับ ให้เราบวกเพิ่มให้ได้เท่ากับหนึ่งร้อย ในกรณีนี้ผมเลยบวก สามสิบห้า เข้าไป นะครับ ได้หนึ่งร้อย เราก็นำสามสิบห้ามาบวกเข้าไปในตัวตั้ง จำนวนตัวตั้งนะครับ แต่เราอย่าลืมนำลบหนึ่ง มาลบในหลักร้อยเสมอนะครับ ทีนี้เราหาคำตอบได้เลยครับ หลักหน่วย หก บวกห้า ได้สิบเอ็ด แล้วก็ตั้งหนึ่งห้อยหนึ่งไว้นะครับ ต่อไปหลักสิบ สาม บวกสาม ได้หกนะครับ หลักร้อยสี่ ลบหนึ่ง ได้สามนะครับ ส่วนหลักหมื่นกับหลักพัน ยังคงเดิมให้มาเขียนไว้ด้านหน้านะครับ เนื่องจากมันมีเลขห้อยอยู่ เราต้องรวมก่อนนะครับ หกกับหนึ่งรวมเลยนะครับ ได้เจ็ดเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ครับ อ่าไม่ยากนะครับ เรามาดูจำนวนต่อไป สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ ห้าสิบเก้า ลองคิดดูว่า คำตอบจะได้เท่าไหร่ครับ